ตั้งไฟล์ใหม่ ภาษา C next ภาษา C ชื่อไฟล์ว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไปเซฟใน directory เหมือนเดิมนะ ผมเซฟในนี้ ปั๊บ แล้วก็แน่นอนจั่วหัวเลย library include เหมือนเดิมนะ standard นะครับ stdio.h นะ แล้วก็ประกาศตัวแปรเนาะ integer main จั่วหัวจั่วหัว ครับ แล้วก็ปีกาตั้งต้นเลยนะ ครั้งที่แล้วเนาะผม integer นะบวกลบคูณผมไม่ทวนแล้วนะ เพราะบวกลบคูณมันตรงตัวเลยมันง่ายเนาะ ผมให้ตัวแปรมี a มี b แล้วก็มี bc ปั๊บนะเรียบร้อย ผมให้ a มีค่าเท่ากับ 5 ยกตัวอย่างนะ b มีค่าเท่ากับ 2ผมบอกว่าให้ c มีค่าเท่ากับเอา a หาร b อย่างนี้ก่อนทวนก่อนA หาร b เรียบร้อย ถ้าเราอยากเอาแสดงผลเนาะเอา c ค่าที่ a หาร b ที่มันได้เท่าไหร่มาแสดงผลแล้วก็ print f ยังจำได้เนาะลืมหมดแล้ว
นิดหน่อย
ไวprint f อันนี้เป็น integer อยู่ใช่ไหมครับ integer อยู่นะinteger คือจำนวนเต็มนะ เพราะนั้นเวลาที่เราแสดงผลก็%d ก่อนนะเดี๋ยวเทียบนะ อันนี้คือครั้งที่แล้วนะ ยังไม่ได้เริ่มของใหม่นะแสดงผลนะครับ ตัวแปร c แล้วก็จำกัดให้มันแสดงแค่นี้เลย get ไปถึงไหนแล้ววะสารแน get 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 มันขึ้นมาบังแล้วมองไม่เห็น โอเค getch นะโอเคผมถามว่าเลขจำนวนเต็มเนาะ5หาร2 5หาร2อ้าว5หาร2นะได้กี่ครั้งครับ ถ้าเราใช้หารปกติใช่ไหมมันมีหารกับเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้เลขจำนวนเต็มนะ
อ่าฮะ
ได้กี่ครั้งหารได้กี่ครั้ง
หลายครั้ง
หารได้หลายครั้งโอ้มึงหลายครั้งอ้าวตายอัดแล้วเวรกรรมอุ้ยชอบทำให้หลุดพวกมึงเนี่ยอ้าวโอเค
สอง สองสอง
หารได้2ครั้งใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้หารแบบนี้ใช้ slash เราจะได้คำตอบออกมาเป็น2นะ2
อือฮึ
เหลือเศษเท่าไหร่ครับ 2 2 4เหลือเศษ
เท่านั้นแหละ
หนึ่ง
เหลือเศษ1เพราะนั้นถ้าเราใช้สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์แบบนี้
0.5
เราจะได้คำตอบออกมาเป็น1อันนี้คือการหารโดยใช้ตัวแปรแบบ integer นะ อ่ะไป test เลยนะ ถ้าใช้ตัวนี้เราจะได้2นะแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะได้เศษออกมาโชว์ก็คือเศษ1นะครับอ้าวลองเลยปั๊บ อ้าวตายแล้วผมทำอะไรผิดเนี่ย error หรืออ๋อผมไปใส่ไอ้นี่ใส่ทำไมเนี่ยสารแหน่จริง โอเค มายางมาแล้วอ่ะหารได้กี่ครั้งครับ2ใช่ไหม2ครั้ง นี่นะ ปึ๊บ ทีนี้ ถ้าผมบอกผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นสัญลักษณ์เป็นรูปเปอร์เซ็นต์แน่นอนมันจะโชว์เศษใช่ไหมมันไม่ได้โชว์จำนวนใช่ไหม โชว์เศษก็คือเหลือเศษ1ถูกไหม นะ นี่นะเหลือเศษ1อันนี้คือแบบ integer นะครับแบบจำนวนเต็มนะเราหารแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราไปกดเครื่องคิดเลขอ่ะ ถ้าเอา a หาร b คือ5หาร2แล้วได้เท่าไหร่ครับ เอา5หาร2ได้เท่าไหร่เอ่ย
2.5 นั้น
2 2 4ใช่ไหม2 2 4แล้วเศษ1ใส่จุดเติม0ใช่ไหมกลายเป็น10 2 5 10เราจะได้ 2.5 ถูกไหม เพราะนั้น 2.5 มันเป็นเลขจำนวนเต็มหรือทศนิยมครับ จำนวนเต็มหรือทศนิยม มีจุดด้วยเนี่ย มันต้องเป็นแบบทศนิยม
ทศนิยม
ทศสิ
ใช่ไหม อุ้ยทศนิยมสินะมันมีจุดนี่ไงเพราะนั้นเมื่อมันเป็นแบบทศนิยมปุ๊บนะครับการ แสดงผลมันควรจะเป็นเปอร์เซ็นต์ f เพราะมันเป็น float ใช่ไหม float คือทศนิยมนะและการประกาศตัวแปรก็ควรจะเป็นแบบ float นะครับนะ เป็นแบบ float นี่นะ เดี๋ยวพอได้ออกมาปุ๊บเราจะได้ออกมาเป็น 2.5 นี่ไงมาบานเลย ตัวเลขเพียบ นี่ 2.5 นะบอกรำคาญ เอาตัดออกได้ไหมเอาโชว์แค่2ตำแหน่งพอทำไงครับ ทำไงเอ่ยอยากโชว์แค่ทศนิยม2ตำแหน่งก็เปอร์เซ็นต์อะไรครับ หรือหมดแล้วมั้งจุด2ใช่ไหม จุด 2f นี่มันจะโชว์แค่2ตำแหน่ง วับนี่ไง เห็นไหม โอเคนะ อันนี้คือเพิ่มเติมนะจากสัปดาห์ก่อนก็คือวันนี้ หารออกมาเราจะไม่ได้หารแบบจำนวนเต็มเหมือนคราวที่แล้วนะคราวที่แล้วถ้าหารจำนวนเต็มถ้าเป็น slash ได้จำนวนที่หารได้แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์หารออกมาเราจะได้เศษใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบ ทศนิยม float นะครับ ออกมาเราก็จะได้เป็นค่าที่หารออกมาเป็นทศนิยมแบบนี้ เนาะ โอเคนะ จบเรื่องที่หนึ่ง ทีนี้มันมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่ ครั้งที่แล้วมีคนถามแต่เผอิญว่ามันปิดโปรแกรมไปแล้วนะก็เลยอธิบายไปเฉยๆว่าไม่ได้ทำให้ดูนะก็จะมีตัวเพิ่มค่าลดค่า เดี๋ยวเปิดตรงนี้ แบบทดสอบเนาะครั้งที่แล้วเราทำข้อ1กับ2เนาะผมให้ทำข้อ1ข้อเดียว นะเพราะเราไม่มีคอมตรงนี้ก็เลย ไม่ได้ไอ้นี่ มีคนถามว่าอาจารย์ครับตอนที่ทำอ่ะมันเป็นสมมุติว่าเป็น x ใช่ไหมถ้าเพิ่มค่าคือ x บวกบวกใช่ไหม ถ้าลดค่าก็คือ x ลบลบถูกไหม ที่คราวที่แล้วที่ทำโชว์เป็นตัวอย่างอะเนาะ พอไปเจอโจทย์ปุ๊บ งงอะไรนี่ไงไปเจอบวกอยู่ข้างหน้าไปเจอลบลบอยู่ข้างหน้า นะ แต่ผมก็ไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดูหรอกก็แค่บอกว่ามันเหมือนกันแหละนะมันเหมือนกันจะไว้ข้างหน้าข้างหลังได้หมดเหมือนกันนะ เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลอง test ดูเลยนะครับทำ test ดูนะว่ามันเหมือนกันจริงไหม ผมให้เป็นกลับไปเป็น integer เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลอง test เหมือนเดิมอันนี้เปลี่ยนเป็น%d เหมือนเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวแปร a ตัวเดียว เพราะว่าเพิ่มค่าลดค่า ผมให้ a เท่ากับ10สมมุติให้ a เท่ากับ10นะ ถ้าผมบอกเพิ่ม1ค่าคือ a บวกบวกมันก็จะกลายเป็น11ถูกไหม11นะ มันจะกลายเป็น11นี่ นะ ถูกเพิ่ม1ค่ามันจะกลายเป็น11ถ้ากดผมบอกว่าเป็น a ลบลบ มันก็จะลดลง1ค่าถูกไหมลดลง1ค่าจาก10ก็จะเหลือ9นะครับ นี่10ก็จะเหลือ9นะ โอเคทีนี้ ที่ครั้งที่แล้วที่งงที่ถามกันมาก็คือบวกบวกมันไปอยู่ข้างหน้าหรือลบลบมันไปอยู่ข้างหน้าได้ค่าเท่ากันไหม ลองรันดูเลยนะ10เพิ่มค่า1ก็จะกลายเป็น11มันก็ได้ค่าเท่ากันเพราะนั้นจะไว้ข้างหน้าหรือไว้ข้างหลังก็ไม่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์เหมือนกันโอเคนะ โอเคเดี๋ยวลองลบๆไว้ข้างหน้าสิ เหมือนกันนะได้ค่าเท่ากัน10ถูกลดมา1ค่าเหลือ9เนี่ยโอเคนะ โอเคนะง่ายๆนะครับ เรียบร้อยทีนี้ อีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือการ ใช้เลขยกกำลัง ทีนี้การใช้เลขยกกำลังเนี่ยมันจะ กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ว่าค่าที่ได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัวแปรที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น double นะเพราะนั้นการแสดงผลมันจะใช้เป็น integer ไม่ได้นะ double มันจะเป็นลักษณะของการแสดงผลแบบทศนิยมแบบ float มันจะอยู่ในหมวดเดียวกัน นะ แต่พวก integer พวก long พวกอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในหมวดเดียวกันแล้วก็พวกไอ double ไอ float พวกนี้มันอยู่ในหมวดเดียวกันนะเพราะนั้นการแสดงผลแบบเลขยกกำลัง นะ เราจะใช้เป็นแบบ float นะ ใช้เป็นแบบ float นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น %f นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ตรงนี้อย่าพึ่งแล้วกันเอาตัวเลขแทรกก่อน ขออนุญาตแทรกก่อน ตรงนี้ยังไม่โชว์ตัวแปรนะ การแสดงผลแบบเลขยกกำลังเนาะเราจะใช้ฟอร์มนี้นะครับใช้ฟอร์มว่า pow แล้วก็วงเล็บนะ pow แล้วก็วงเล็บอันนี้แสดงตัวเลขไปก่อนนะแสดงตัวเลขก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่ตัวแปร ถ้าผมบอกว่า2ยกกำลัง2มีค่าเท่าไหร่2คูณ2มีค่าเท่าไหร่ครับ2คูณ2ได้เท่าไหร่เอ่ย
0 4
4 ใครศูนย์ว่ะ
4
<laughs> ไม่ใช่นะได้4นะครับ2ยกกำลัง2หมายถึง2คูณกัน2ครั้งนะครับได้4วิธีการนะครับนะบอกว่ามันเป็น2ยกกำลัง2นะครับก็คือพิมพ์พาววงเล็บนะแล้วก็2นะครับลูกน้ำ2อย่างนี้หมายความว่าเป็น2ยกกำลัง2นี่คือฐานมันนะครับอันนี้คือเลขชี้กำลัง นะเลขชี้กำลัง ยกกำลัง2นะนี่ต้องมีคำว่าพาวนำหน้านะ โอเคนะ แล้วมันแสดงผลต้องแสดงผลเป็นแบบ float นะครับ %f นะใครใส่ %d ไม่ได้นะ %d ไม่ออกนะ อ่ะ2ยกกำลัง2ได้4นะรับอ่ะได้เท่าไหร่4เนาะ ได้4แต่มีจุดทศนิยมมาเพียบเลยเนาะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยอาจารย์มันเป็นเลขจำนวนเต็มผมไม่อยากใส่เลขทศนิยมทำไงครับอยากจะตัดศูนย์ออกให้หมดเลยทำไงเอ่ย ก็ ใส่เลยครับจุดอะไร จุดอะไรเอ่ย จุดศูนย์หรือจุดธรรมดาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดอยากจะเอา1ตำแหน่งก็จุด1ไปใช่ไหม เอา2ตำแหน่งก็จุด2ไปอันนี้ทวนนะ ไม่เอาเลยก็คือเอาใส่จุดอย่างเดียวพอนะใส่จุด เหมือนจุดศูนย์นะครับ มันก็จะแสดงแค่เลข4เลขเดียวเห็นไหม โอเคนะ ถ้าเป็น2ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่2คูณกัน3ครั้ง3ตัว2ยกกำลัง3ผมเปลี่ยน2ยกกำลัง3ได้เท่าไหร่เอ่ย
8
8ใช่ไหม2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8นะอย่าประมาทนะเด็กจบ <laughs> เด็กจบม.3 มาเรียนจนขนาดนี้บางทีเลขยกกำลังยังคูณไม่เป็นเลยนะบางคนนะงงกัน <laughs> นะเลขง่ายๆ อ้าวไปไหนแล้ว อ้าวไปไหนแล้ว โอเค ได้8ถูกไหม ได้8นะ2ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่ อีกตัว2ยกกำลัง4ผมเปลี่ยนเป็น2กำลัง4คือ2คูณกัน4ครั้งได้เท่าไหร่ครับ2 2 4 4 2 8 8 2เท่าไหร่ 8 2
ห้าครั้ง
8 2 16นะ2 2 4 4 2 8 8 2 16เฮ้ยไอเลขฐานนี่ระวังนะปี3เธอต้องเรียนดิจิตอลแล้วนี่ เดี๋ยวเรียนเลขฐานนะไอเลขชี้กำลังเนี่ย2ยกกำลังเนี่ยเลขฐาน2เนี่ยต้องใช้นะฝึกเยอะๆนะ โอเคปั๊บได้16นะต้องได้16นี่เห็นไหม16นะ โอเคทีนี้เราบอกว่าถ้าผมเอาไปเป็นกำหนดเป็นตัวแปร เนาะกำหนดเป็นตัวแปร ผมให้ a ลบออกเลยแล้วกัน ให้ a เท่ากับ เอาเลขอะไรดีเอา10ก็ได้อ่ะ b เท่ากับ2นะ a เท่ากับ10 b เท่ากับ2แล้วผมบอกว่าเขียนพาวตรงนี้นะครับข้างหน้าเป็น a ข้างหลังเป็น b คำตอบที่ได้จะได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ไม่ใช่นี้นะ ลบออกจากสารระบบไปเลยได้เท่าไหร่ครับ a เท่าไหร่ครับ a คือ10ใช่ไหม เลขยกกำลัง b คือ2เพราะนั้นจะได้เท่าไหร่ครับ10ยกกำลัง2ใช่ไหม10กำลัง2มีค่าเท่าไหร่
40
เฮ้ย10กำลัง2 40ได้ไงวะ
100
10กำลัง2 100นะ100นะครับคืออะไรครับ10คูณกันกี่ตัว2ตัว10คูณ10นะครับใส่0ไปเลย2ตัว0ตัวที่1 0ตัวที่2 1คูณ1ได้1ใส่ไปข้างหน้าเห็นไหมวิธีคิดเร็วๆนะ ได้100นะครับ โอเคปั๊บ ได้100เห็นไหม นี่ไง นะ แล้วถ้าเกิดว่าผมให้ b เท่ากับ3อ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย b เท่ากับ3โอ้ยอันนี้ง่ายเลยเพราะว่าเป็นเลขไอ้นี่ด้วยนะเป็นเลขหน่วยด้วยหน่วยกิโลอ่ะ10กำลัง3คือกิโลใช่ไหม ได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย ตายแล้วลืมหมดเลยเท่าไหร่ครับ10กำลัง3คือกิโลกิโลคือ
เท่านั้น
1,000 ใช่ไหม อุ้ยตอนสมัยเรียนปวช1ก็ อุ้ยเรียนมาแล้วนะท่องมาตั้งเยอะนะ ได้ 1,000 นะครับ 1,000 นี่ไง นะ10กำลัง3มีค่าเป็น 1,000 โอเคอันนี้ก็คือลักษณะของเลขยกกำลังเนาะเพราะนั้นเลขยกกำลังก็จะมีประมาณเนี้ยนะ โอเคนะ พอละวันนี้เอาแค่นี้พอไปมากกว่านี้ตายนะครับนะ โอเคเพราะนั้นมีใครสงสัยถามอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับ
จารย์งานไก่ยังตามได้อยู่ใช่ปะ
เลขชี้กำลัง ฮะ หมายถึง
งานเก่ายังตามได้งานเก่าอะตามได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อตามได้อยู่ ก่อนวันพุธนะ
โอเคโอเค
วันพุธ
ก่อนวันพุธ
วันพุธตอนกลางคืนผมจะตรวจ
แล้วนายกเมื่อไหร่จะออกครับ
ไอวันพุธนี่คือวันพุธสัปดาห์นี้อะครับ
สัปดาห์นี้จ้ะ วันพุธสัปดาห์นี้กลางคืนผมจะนั่งตรวจอีกรอบนึงนะ
อ๋อ ตีหนึ่งปะ
อ๋อ
ใครจะไปอยู่ตรวจให้แกถึงตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
แล้ว
ฉันให้ส่งก่อน
แล้วเมื่อไหร่ตู่จะออกครับ
2 ทุ่มเพราะหลัง2 ทุ่มฉันจะเริ่มตรวจแล้ว นะ
โอเค
ให้เวลาเขาตรวจหน่อยสิแหมตั้งกี่ห้องตั้ง6-7
let's go
ห้องอุ้ยให้
โอเคค่ะโอเค
ให้จะตรวจเวลาตรวจหน่อย
ไอ้มอสส่งคำตอบอันงานเก่ามาให้หน่อยดิ
อ้าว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 ทำเองทำเอง
ไอ้มอสกูยังไม่ทำสักอันเลยมอสกูยังไม่ทำสักอัน
ทำเองแล้วละแล้วละ ทำเองทำเอง
ตู่ออกไปครับ
เดี๋ยว เขาเรียกว่าต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เราเล่นจ้าเราเล่น
แม่อ้าวโอเคทีนี้
ผมแกล้งแก
ในงานนี้เนาะสัปดาห์วีค8นะอันนี้ก็เก็บอีกหนึ่งช่องเลยนะในวีคที่8จะมีทั้งแบบทดสอบกับข้อสอบนะ ข้อสอบก็ไปนั่งทำเอานะครับข้อสอบนั่งทำเอาก็มีแค่ 5 ข้อนะ ข้อสอบก็มีแค่5 ข้อ อันนี้จะไม่พูดซ้ำเติมแล้วนะเพราะว่าไอ้คราวที่แล้วสอนไปแล้วว่าเนี่ยไอ้สมการพวกเนี้ยเราเวลาที่เราเจอเครื่องหมายหลายๆตัวเราจะต้องคิดตัวไหนก่อน นะยังจำได้ไหมถ้าเจอวงเล็บคิดวงเล็บก่อนใช่ไหม เจอเพิ่มค่าลดค่านะบวกบวกลบลบอะให้คิดบวกบวกลบลบก่อนนะแล้วก็ลำดับต่อไปก็คือคิดคูณกับหารใช่ไหมคูณกับหารก่อนแล้วค่อยมาทำบวกกับลบนะ แต่เผอิญว่าในโจทย์นี่มันไม่มีวงเล็บเนาะแล้วก็ไม่มีเพิ่มค่าลดค่านะเพราะนั้นเราจะคิดอะไรก่อนก็คือ คิดคูณกับหารก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปทำบวกลบทีหลังนะ ตามตรรกะของมันเลยนะตามตรรกศาสตร์ของมันเลยข้อสอบก็มีประมาณนี้นะครับ ลองทำดูไม่ใช่ลองทำต้องทำเลยแหละนะแล้วก็มีแบบฝึกหัดทีนี้แบบฝึกหัดเนี่ย ข้อ3 4 5เนี่ยเราไม่ได้เขียนโปรแกรมที่หน้าจอโดยตรงเนาะเราเรียนกัน อยู่ที่บ้านเนาะบางคนก็ใช้โทรศัพท์นะบางคนก็ไม่มีสะดวกคอมนะ ก็คงทำไม่ได้นะเนี่ยบอกคำนวณหาปริมาตรรูปทรงสามเหลี่ยมว้ากรีดเลยใช่ไหม นะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องงี้เอางี้ให้เธออธิบายมาแล้วกันว่า เดี๋ยวนะแก้ไขก่อน นะที่จริงถ้าเรียนอยู่ที่วิทยาลัยก็จะทำตามนี้นะทำข้อ3ถึงข้อ5แต่เผอิญว่าเราเรียนออนไลน์อยู่บ้านเนาะก็ ให้อธิบายแล้วกันนะ วันนี้มีเพิ่มเติม2เรื่องนะ อธิบายการ เขาเรียกอะไรอ่ะการหาร นะครับ เป็นแบบทศนิยมเนาะว่าทำยังไงนะ แล้วก็2ก็คือ อธิบาย นะเรื่อง การแสดงผล แบบเลขยกกำลัง นะ ไป Copy ที่เน็ตใส่ Word ทำเป็นอะไรมาได้หมดนะหรือจะเขียนถ่ายรูปส่งมานะหรือนะ จะอัดคลิปวิดีโอเนาะอธิบายด้วยการใช้ปากอธิบายเนาะ การหารแบบทศนิยมทำแบบนี้โดยการอย่างนี้แป๊บแป๊บแป๊บอัดคลิปเสร็จปุ๊บเอาคลิปส่งมาก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับขอให้มีงานส่งมานะ
เขียนก็ได้ใช่ไหมครับ
เขียนก็ได้อะไรก็ได้หมดเลย
เขียนอธิบายก็ได้ใช่ไหม
ทุกอย่างได้หมดนะอัดเป็นคลิปมาก็ให้
ส่งภายในวันไหนครับ
โอ้ยอย่าดองงานส่งวันนี้แหละ อย่าดองงานนะ
ผมอยากดองมันเค็มดี
อย่าดองงานเลยเนี่ยเห็นไหมพอผมส่ง คะแนนไปให้ดูให้ฟันหลอกันเต็มเลยเห็นไหมโอ้แล้วก็จะมานั่งเครียดกันว่าตายแล้วงานนี้ไม่เสร็จงานนี้ยังไม่ได้ส่งเนี่ยใช่ไหม โชคดีนะที่ผมยัง ให้ทำส่งถึงวันพุธโดยที่ยังไม่ตัดคะแนนอะ ไปเจอแบบโหดๆหินมานะเธอเอ้ย หักคะแนนไปแล้วเรียบร้อยนะ ยังให้โอกาสอยู่นะครับทำให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะ โอเคนะสัปดาห์นี้มี2งานนะ แล้วก็งานที่จะทำที่ค้างนะแล้วจะทำส่งนะให้ส่ง ภายในวันพุธนี้นะครับจะไม่หักคะแนนแต่หลังวันพุธแล้วหลังวันพุธไปแล้วนะ หัก1คะแนนทุกงานนะงานไหนส่งมาหักแล้วนะ1คะแนนนะครับ แล้วผมจะตรวจอีกทีวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นี่คือหักแล้วนะ1คะแนนหลังวันอาทิตย์ใครยังไม่ส่งอีกหลังวันอาทิตย์อยากจะทำส่งได้ไหมในสัปดาห์สอบทำส่งได้แต่ เท่ากับเป็นการสอบซ่อมนะเหมือนสอบซ่อมอ่ะก็คือได้ครึ่งหนึ่งอย่างที่เธอควรจะได้เต็ม5ใช่ไหมช่องนั้นก็จะได้เต็มที่แค่3นะ เพราะว่าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่กระตือรือร้นทำอ่ะต้องมีคะแนนมาบีบบังคับกันเนาะอู้ตายตายตาย นะ ทำด้วยนะ ตอนไอ้ที่ list ออกมาเนี่ยโอ้พอดูเลขที่ดูชื่อปุ๊บโอ้โหขาประจำเจ้าเดิมนะไม่ทำเลย นะขาประจำเจ้าเดิม เนาะ จริงไหมรัฐพล อย่าลืมนะไปทำด้วยนะ ขออนุญาตพาดพิงนะ อ่ะโอเคมีใครสงสัยถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เนี่ยเห็นไหมเที่ยงจะเที่ยงครึ่งพอดี
ตู่เมื่อไหร่จะออกครับ
ไอ้อย่าไปพูดเรื่องการเมืองไม่เอา ห
จารย์เรียกใครครับ
ยุดบันทึกก่อน หยุดบันทึกก่อน โอ้ปึ๊บปึ๊บหยุดพับ